ผลการให้คะแนนของคู่แรก ปรากฏว่ากรรมการทั้งสามท่านครับให้คะแนนขุนพลเล็กสิทธิ์เบญจมาชนะ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ทั้งสามเสียงครับก็เป็นเอกฉันท์ส่วนคู่นี้เป็นมวยรอบยาขยาตราหมาแดงนะครับฝ่ายแดงนั้นรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์น้ำเงินก็คือรักชัยแก้วสำริดรักชัยหรือว่านาคาแก้วสำริดคนเดิมครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็ก่อนจะฟังประวัตินะครับต้องบอกว่าขนมจีนพสทนี่เขาเส้นใสเหนียวนุ่มนะครับไม่มีวัตถุกันเสียนึกถึงขนมจีนต้องขนมจีนพสทครับหลังคาเหล็กเสือไทยทนไม่เป็นสนิมไม่รั่วไม่ร้อนหลังคาเหล็กเสือไทยหนึ่งในตระกูลหลังคาเหล็กคงกระพันสันไทยเสือไทยศูนย์ สอง ห้า สอง สี่ เก้า แปด แปด เก้าสอบถามได้นะครับทำใจพาราชนิดเม็ดทำใจพาราลดไข้บรรเทาปวดทำใจพารามีพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมเต็มเม็ดนะครับและก็สมภพพลาซ่าอ้อมใหญ่ครับจำหน่ายซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชนิดติดถนนเพชรเกษมกิโลเมตรเจ็ดสิบสองติดต่อสอบถามที่ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งถึงแปด นะครับณภาลายคาเฟ่ข้าวต้มรองดึกอยู่ถนนเอกชัยข้างสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนมีตลกมีคาบาเร่มีกายกรรมสลับกันทุกคืนเฮียเบิ้มเนี่ยคอยต้อนรับบริการท่านนะครับสิบสามเหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับขับรถไปมาสะดวกมีอาหารหลายชนิดคุณสมชายนิตินวกุลคอยต้อนรับนะครับขอบคุณประธานกลุ่มโรงพยาบาลศรีวิชัยให้ความอนุเคราะห์ส่งทีมแพทย์รถพยาบาลมาดูแลความปลอดภัยตลอดการแข่งขันบริษัทปอเคมิติกจำกัดผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาผู้ผลิตทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารเบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครับ
และผู้เสียงมวยคู่นี้ครับขอเรียนเชิญคุณอเนกกังวานรัตน์
คุณอเนกกังวานรัตน์นะครับผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของบริษัทปอเคมีจำกัดก็ขึ้นไปให้กำลังใจครับด้วยการมอบมาลัยให้แก่นักมวยทั้งคู่คุณศิริชาเชิญครับ
ครับผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศบริษัทปอเคมีจำกัด ขึ้นไปแขกขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณค่ะมาถึงคู่สองของรายการศึกเจ้ามวยไทยซึ่งเป็นมวยรอบ
และสำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีคือกรรมการประสานชัยคำสุข
ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะคะชื่อ
และกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่าน
ฝ่ายแดงนั้นคือรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์ค่ะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดี
กรรมการประเทศ กรรมการอวยพรเขียวตู้
ชื่อจริงคือคทาวุฒิเอียดพิรมเป็นชาวอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะชกมาตั้งแต่อายุแปดปีปัจจุบันอายุสิบเก้าปีก็เป็นลูกของพ่อหืดคุณแม่ละอองค่ะชกมาแปดสิบเจ็ดครั้งชนะหกสิบห้าแพ้ยี่สิบแล้วก็เสมอสองครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนสิงห์ดำ
และกรรมการวิสุทธิ์แก้วทอง
โชคกันนะที่เวทีมวยลุมพินีค่ะ ฝ่ายน้ำเงินคือรักชัยแก้วสำริดนะคะน้ำหนักชั่งเช้าหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ชื่อจริงคือคมสันแก้วกัลยาเป็นชาวอำเภอเป้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะชกมาตั้งแต่อายุสิบปีปัจจุบันนี้ยี่สิบปีค่ะ
ยกหนึ่งของมวยคู่ที่สอง รุ่งเพชรแดง รักชัยน้ำเงิน
ก็เป็นลูกของพ่อสายทองคุณแม่ถนอมชกมาหกสิบสองครั้งนะคะชนะห้าสิบสามแพ้เจ็ดแล้วก็เสมอสองครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนพยัคฆ์น้อยวอรุ่งนิรันดร์ที่เวทีมวยกรุงเทพค่ะวันนี้ผลจะเป็นอะไรต้องติดตามชมกันละค่ะเชิญคุณองอาจเลยค่ะ
ครับก็ ทางด้านคุณกฤษดาพรธนโชคนะครับแจ้งมาว่า พลเอกพิจิตร กุลวานิชโอ้โหเดี๋ยวครับแม่ แค่พริบตาเดียวเท่านั้นเองครับหงายท้องตึงเลยทีเดียว โอ้รุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์ครับกับรักชัยแก้วสำริดเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเข้าว่ากันไป นี่แหละครับรักชัยแก้วสำริดประเภทหมัดเดียวหมัดเด็ดโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวครับคุณประสิทธิ์
นะครับยังย้ำไม่หยุดครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะประเด็จศึกได้หรือไม่นี่แค่เพียงต้นยกเท่านั้นเองครับ โอ้โห รุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์โอ้โหโดนหมัดอัปเปอร์คัตอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นาคา ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นรักชัยนี่ยังไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันครับโอ้ย
มาผีผามผีผามมีโดนศอกเลยนะต้องแก้แก้ให้ดียังยังเมาอยู่ ยังเมาอยู่อ่าชกชกถูกจังหวะนวดนวดไปก่อน โอ้โห เอาละครับเริ่มเริ่มเริ่มมีโต้ได้บ้าง ก็ถือว่ายังมีสตินะที่แก้ด้วยศอกพยายามแก้ด้วยศอก รักชัยเองเล่นกับตัวเองเดี๋ยวจะหมดได้นะครับโอ้โห
เนี่ยครับต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะครับในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ทางด้านของรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์นี่แชมป์หมาดๆเลยนะครับอาจารย์อาจ
เออ อ่า
แชมป์หมาดๆรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยลุมพินีครับ
โอ้โหจะมาจะมาสิ้นชื่อที่เวทีแห่งนี้หรือเปล่าแต่ฟื้นแล้วล่ะ
แต่ว่า และโดนไปหนึ่งนับครับ
อ่า
มา อย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตาไม่ได้ครับตอนนี้ ดูครับเอาละครับรุ่งเพชรฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
นาทีนี้ทางด้านรักชัยเอง ก็ เร่งแล้วตัวเองตัวเองรีบมาแผ่วไว้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเล่นไป ต้องหาจังหวะให้ดี อ้าวป้องกันตัวให้หมดยกไปก่อนก็แล้วกันธนารุ่งเพชร โอ้โห เดี๋ยวคงจะได้ดูภาพช้าๆกันให้ดีชัดๆเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วมีมีเอาคืนบ้าง
แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับอาจารย์มาดูประวัติของรุ่งเพชรนะครับไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา เอาละครับ นาคาหรือว่ารักชัยครับ
ก่อนการชกก่อนการชกนี่เสียงทั้งหลายชี้ไปรุ่งเพชรอย่างเดียว
โอ้โห
เอาคืน
เอาละครับนี่ รุ่งเพชรโดนไปหนึ่งนับแบบนี้นี่เดี๋ยวแฟนศึกเจ้ามวยไทยได้ดูดีแน่นอนครับ
ยังมีเวลาอีกตั้งสี่ยกนี่นี่ลูกศอกที่ต้องระวังดอกนี้ แหมมีหน้าคุณศรีเมืองบอกว่าวันนี้เตรียมตัวรับชัยมาดีแล้วเกิน
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
ที่เขาบอกไว้ว่าอาวุธมวยไทยนั้นมันอันตรายทุกวินาทีโดนฮุกซ้ายยาวๆนะครับเต็มฮุกกึ่งฮุกกึ่งสวิงก็เต็มคางเลยเลยครับ
หมัดเดียวแท้ๆนะครับต้นยกที่หนึ่งบริษัทปอเคมีเทคจำกัดครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฉลองสิบปีสมาชิกผู้ค้าเคมีหมาแดงครับ ลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงทุกสัปดาห์แล้วก็นัดชิงชนะเลิศมวยรอบยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงลุ้นสร้อยคอทองคำหนักสี่บาทสองรางวัลนะครับยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงแบรนด์ไทยมาตรฐานโลกครับคุณภาพเต็มเปอร์เซ็นต์ครบไม่ปลอมปนไม่โกงเกษตรกรครับ
ก็มาชมกันยกนี้ยกที่สองฮะโอ้โหปลายยกเอ้ยยกที่หนึ่งนี่โดนนับแต่ว่าปลายปลายยกก็ฟื้นมีตอบโต้ได้บ้างทางรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์นักเอิญรักรักชัยแก้วสำริดหรือว่านาคาแก้วสำริดเดิมครับ มาฮุกซ้ายยาวๆเหวี่ยงไปเมื่อกี้นี้โดนโต้เข้าไปที่ปลายคาง กรรมการธนาชัยจำนง มีความเข้มข้นความเข้มข้นต้องต้องมีแน่นอน แหมต้องดูว่ารักชัย ก่อนการชกสถานการณ์นี่เรียกว่าเสียเปรียบละ มานาทีนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแม้ว่าจะได้นับในยกที่หนึ่ง เป็นไงบ้างอะปมหลังของรุ่งเพชร
เวลานะ อ่า เหลือเวลาอีกสี่ยกอาจารย์รุ่งเพชรนี่แชมเปี้ยนเข็มขัดสี่เส้นครับ
ใช
เป็น่แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้
อ่าอ่าหนึ่ง
แล้วก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อย สิบห้าปอนด์ครับเวทีลุมพินีล่าสุดรายการใหญ่พลิกชนะสิงห์ดำโชคกันนะ
โอ้โห โอ้โห
นี่ฉายแววแชมป์ตั้งแต่เด็กๆเลยครับนี่แล้วก็เป็นน้องชายคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องแปดคนที่ต่อยมวยห้า
โอ้โหเหลือเกิน
ผู้ชายหกคนเนี่ยหกในห้าคนเนี่ยต่อยมวยทั้งหมดเลยครับ
ชกมวยหมดเลยเรียกว่าแม่อย่างนี้เรียกว่าตระกูลมวยก็ว่าได้นะ
แล้วก็ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนี่เป็นน้องชายคนเล็กเลยครับคนสุดท้องเลยครับ
ครับ
รุ่นพี่นี่ใครครับอาจารย์
อ่า
คนเหล็กรุ่งโรจน์คนสร้างงานครับ
โอ้โห
คนเหล็กเจ็ดสีเนี่ยครับคือพี่ชายของรุ่งเพชรเลยครับ
อ่า มีหน้ามีหน้าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นโอ้ยเอาแล้วอาศัยลูกแข็งแรงเบียด วางแข้งอัดอัดมาเข้าไป โอ้โห รักชัยต้านอยู่หรือไม่อยู่โอ้โหเนี่ยแกมาหนักๆแรงๆอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่า
ช้าไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเองนั้นโดนไปหนึ่งนับอาจารย์มีเท่าไหร่นี้ต้องใส่หมดครับ
แต่ว่าจะจะพลาดจะเผลอไม่ได้เหมือนกันนะโอ้ยยำยำแล้วหนีไม่ออกแล้วรักชัย
โอ้ย เนี่ยวัดหัวใจรักชัยนะครับอาจารย์อย่างนี้วัดหัวใจรักชัยครับ
อ๋อ
รักชัยเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นนาคา
อ่า
ว่ากันว่าคนนี้นะครับคุณศรีแมนสิงห์สุนันยาปั้นให้มาเป็นตัวตายตัวแทนของอนุวัฒน์แก้วสำริดเลยครับ
ครับ ก็ก็ต้องดู โอ้โหโงเห้งเขาใช้ได้นะ มา หนักทั้งซ้ายทั้งขวา ลูกเพชรต้องเบียด
โอ้ย
ย้ำแต่ว่าโอ้โหรักชัยโต้โต้มันมัน
เอาละครับสองคะแนนของมวยรอบยาคายาตามาแดงนี้มีความหมายมากครับ
ไล่ ใช่แล้วก็ ลูกเพชรนี่ต้องทำอย่างน้อยอีกสองยกนะให้เห็นชัดๆ หมดยกที่สอง
มาถึงช่วงที่จะมอบโชคให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกของยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงกันแล้วนะคะซึ่งรางวัล
พลเอกพิจิตรกุลวานิชครับองคมนตรีอาจารย์บุญชอบคณิตานนท์อดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าช่างกลปทุมวันแล้วก็อาจารย์ ยอดเป็นนายกเป็นนายกคนปัจจุบันนะครับแล้วก็อาจารย์ยอดวุฒิสุวรรณทัศน์นะครับ และสมาคมศิษย์เก่าช่างกลปทุมวัน ช่างก่อสร้างอุเทนถวายนะครับจะขอเชิญชมมหกรรมมวยโลก ซึ่งจัดสำหรับ หาเงินรายได้ให้กับสองสถาบันนะครับในวันอังคารที่เจ็ดเมษายนนี้ครับเวลา สิบสี่นาฬิกาถ่ายทอดสดด้วยทางช่องสามที่เวทีมวยชั่วคราวสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับตรงข้ามกับสนามกีฬาแห่งชาตินั่นแหละก็ระหว่างปทุมวันกับอุเทนถวายเดี๋ยวนี้เขาจับมือรักใคร่กลมเกลียวกันก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันเยอะเลยทีเดียวก็เราก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับน่าจะมีกิจกรรมที่ดีๆเยอะๆนะครับสำหรับสองสถาบันนี้ครับ มาตามดูกันต่อยกที่สามของคู่รองศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่สี่เมษายนครับมา
ครับ
เดือน แห่ง เรียกว่าวันมหาสงกรานต์นะครับเดือนนี้นะครับมา
นี่นี่เป็นการอุ่นเครื่องก่อนถึงวันสงกรานต์ มายกนี้นี่ทางรุ่งเพชรต้องบี้ให้หนักขึ้นนะ
นี่ชิงสามแสนครับแต่ว่าโอ้โหโดนครับดูฮุกโดนฮุกซ้ายอีกแล้วลุงเพชร
สิ่งที่เขาห่วงกันก็คือห่วงว่าทางด้านรักชัยจะยืนระยะอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง แหม
แม่
ตั้งรับมากๆไม่ดีนะเสียงเชียร์มาแรงทีเดียวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แต่ว่า
ต้องมีโต้โอ้โหแตกแล้วคุณคุณประสิทธิ์หน้าผากโจ๊ะเดียว นั่นหน้าผากของ ลุงเพชรมาเมื่อกี้ดักศอกโจ๊ะเดียวครับ คมทั้งศอกทั้งหมัด
โอ้โหต้องต้อง ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นวันที่แชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของเวทีลุมพินีแล้วก็เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้นะครับเจ็บตัวหนักที่สุดเลยครับอาจารย์ตั้งแต่ชกมวยมา แต่ว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่จอมลงทุนมากที่สุดตระกูลหนึ่งเลยครับในการชกมวย
โอ้ อ้าวอ้าวต้องต้องดู ลงทุนแล้วได้กำไรไหมอ้าว รักชัยโดนโดนเตะขาย้ำบ่อยๆไม่ดีเหมือนกัน โอ้โหโดนเข้าไปแล้วศอกเต็มๆมาจังหวะศอกซ้ายแล้ว แต่ว่าตัวเองอย่าแผ่วอย่าหมดนะ ดูเดี๋ยวยุบไม่ได้
โอ้
จังหวะจังหวะตอบโต้ดี นี่ครับไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวนะทางด้านรักชัย แกชกแกก็ตั้งป้อมสู้แล้วล่ะ
ต้องต้องยอมรับเลยนะครับอาจารย์ว่า รักชัยหรือว่านาคาวันนี้คุณศรีเมืองทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยครับ
ใช่อย่างบอกอย่างที่บอกว่าฟิตมาดีแล้วเกินมวยรอบโอ้โหโดนการคอ แข้งขวาแต่ว่าเลือดออกเยอะครับคุณประสิทธิ์
มีอยู่สองอย่างสำหรับนาคาหรือว่ารักชัยนะครับในการ ณะนี้นะครับไม่ถอดใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่แลกนะครับไม่แลกไม่บวกนี่ โอ้โหดูครับ หมดยกที่สามได้เลือดแล้วครับได้เลือด
ชกกันสนุกเหลือเกินอ่ะดูกันต่อยกที่สี่ ฝ่ายแดงรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์น้ำเงินรักชัยแก้วสัมฤทธิ์นี่คือมวยรอบยาขยาตราหมาแดง
สาย เอ นะครับสาย เอ รอบแรกนัดแรกของทั้งคู่นัดต่อไปจะถึงคิวของหมากแหลกกับสิริศักดิ์โชคงามวงศ์วันเสาร์หน้าครับสิบเอ็ดเมษายนแม่ตรงกับสงกรานต์พอดีอาจารย์
ก็ต้องดูนะครับ แม่แต่ว่ารักชัยแกไม่มียุบเลยนี่มีโต้ได้ด้วย
โอ้
จังหวะจังหวะสกัดด้วยศอกนี่ทำได้ดีนี่เห็นไหมโอ้โหเอาชื่อมาทิ้งที่เวทีแห่งนี้หรือเปล่าแชมเปี้ยน
โอ้โหต้องบอกว่า แม่ ถ้ารักชัยนะครับอาจารย์ถ้ารักชัยทำคะแนนหายนี่วันนี้น่าเสียดายอย่างมากครับน่าเสียดายอย่างมาก
ก็มาบางครั้งบางทีมันก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันในรอบนี้ยังมีใครอีกล่ะจะต้องแก้ตัวนะครับ
ก็ยังมีหมากแหลกยังมีสิริศักดิ์นะครับ
อ่า
ยังมีหมากแหลกมีสิริศักดิ์ โอ้โหเลือดนั้นไหลผ่านตาเลยครับสำหรับทางด้านของรุ่งเพชร พลาดโดนนับแปดในยกที่สองเอ้ยในยกแรกเลยครับในยกแรกต้นยกแล้วก็มา
ในยกแรกฮุก สวิงฮุกกึ่งฮุกกึ่งสวิงเขาเต็มคางครับ
แล้วก็มาโดนศอกแตกในยกที่ผ่านมาครับเรียกว่าโดนเยอะเลยครับรุ่งเพชรโอ้โห วันนี้นี่ โอ้โหมาถึงนาทีนี้ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนเลยอาจารย์
ใช่
หักปากกานักวิจารณ์ทุกสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนครับ
ก็ ก็อย่างอย่างที่บอกครับว่าหมัดเท้าเข่าศอกมันไม่เข้าไม่เข้าใครออกใคร นาทีนี้นี่ทางด้านรักชัยประคองตัวอย่างเดียวแล้วครับคุมสถานการณ์ให้ได้ ไม่โดนยำโดนน้ำแล้วก็โอกาสโอกาสมีเยอะที่จะเก็บคะแนน
โอ้โหรักชัยต้องบอกว่านิ่งมากครับนิ่งมากวันนี้สำหรับรักชัยครับหลังจากที่
จุดจุดพลิกผันเพราะว่าอยู่ตรงยกสามเมื่อกี้นี้ด้วยนะ
ครับ
จังหวะที่โดนหนักๆหนักๆแล้วไม่ยุบไม่ย่นนี่แหละ ก็ทำให้ทางด้านรุ่งเพชรเองนี่ไปเลยครับ เพราะว่ายกที่สามนี่แกเร่งเต็มที่แล้วเรียกว่าผ่านก็ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ต้องแหมลุ้นกันต่อ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเพราะว่ารุ่งเพชรนั้นได้รับการคาดหมายให้เป็นตัวเต็งแชมป์เลยนะครับมวยรอบนี้ครับแล้วก็น่าสังเกตอาจารย์
อ๋อ ครับ
ตอนที่เป็นชื่อนาคานะครับนาคาแก้วสำริดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลุ่มลุ่มดอนดอนแห้งชามน้ำชามมาตลอดแต่ว่าคุณศรีเมืองเนี่ยตั้งใจเปลี่ยนชื่อเลยครับ
อ๋อ
เอาไปให้พระเนี่ยเปลี่ยนชื่อเลยจากนาคาเป็นรักชัยตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาครับแล้วก็พานักมวยเนี่ยหลายคนครับที่เปลี่ยนชื่อใหม่
อ่า
ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เลยครับแล้วก็ดีวันดีคืนเลยครับ
ถูก อ่าเพราะนั้นกำลังใจอย่างน้อยๆก็ช่วยในด้านกำลังใจหมดยกที่สี่ครับ
ครับโตโยต้ามอบสามข้อเสนอลดพิเศษนะครับข้อที่หนึ่งลดค่าแรงเช็คระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการช่วยกันแบ่งเบาภาระเศรษฐกิจในปัจจุบันครับสองก็คือเช็คฟรีสามสิบสองรายการนะครับตรวจเช็คทั่วไปยี่สิบสี่นะครับตรวจเช็คแอร์ฟรีแปดรายการแล้วก็สามก็ค่ารายรถยี่สิบห้ารายการครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถโตโยต้าทุกรุ่นพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถโตโยต้าที่มีอายุการใช้งานมากกว่าห้าปีนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ครับศูนย์ สอง สาม แปด หก สองพันนะครับต่างจังหวัดโทรฟรีครับ
มาชมยกสุดท้ายครับมวยรอบอยากให้ยาตราหมาแดงฝ่ายแดงนั้นรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์โอ้โหการคออ้าวรักชัยโดนโดนซึมโดนโดนโอ้โห ทำท่าจะลงไม่ลงนะครับมีลุ้นเลยทีเดียว รุ่งเพชร ยังไงก็ตามก็ต้องปรบมือให้ในความพยายามคุณประสิทธิ์
ก็เรียกว่ายังสู้ยิบตานะครับยังทำหน้าที่ครับสมศักดิ์ศรีนะครับรุ่งเพชร่
อ่า ใช
ดีกรีแชมป์ครับศักดิ์ศรีแชมป์นั้นค้ำคออยู่ครับ
แต่จังหวะมันไปพลาดยกแรกนะมันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้จริงๆ
ครับไม่ทันระวังตัวครับคิดว่านาคานั้นไม่หนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นมวยต่างสายต่างศึกไม่เคยเจอกันมาก่อนต่างคนต่างไม่เคยเห็นฟอร์มครับอาจารย์
ยังอ่า ไม่ ไม่รู้ทางกัน มาจังหวะนี้แหละครับโอกาสเดียวที่จะที่จะพลิกกลับได้ก็คือต้องทำให้นับให้น็อกไปเลยครับ มาแต่ว่าการคอเมื่อสักครู่นี้ทำเอาแฟนๆนี่แทบช็อกเหมือนกัน
ขาสั่นเลยเหมือนกันนะครับ หลังจากที่
คุณศรีเมืองนั่งอยู่ขอบเวทีแทบหงายหลัง
สีเมืองสิงห์เงินนี่แบบโอ้สะใจมาทุกยกครับแต่ว่าโดนโดนก้านคอเข้าไปเมื่อสักครู่นี่ขาสั่นเหมือนกันแทบตกแทบตกบันไดครับ
ใช่ โอ้โหแต่แต่ว่าเลือดเลือดออกเยอะนะ
ช่วง
อ่า
ก็ มาถึงนาทีนี้ครับสำหรับรุ่งเพชร โอ้โห
เลือดเข้าตาครับกรรมการธนาชัยจำนงไม่ไหวครับยุติการชกแค่ ยกที่ห้าเป็นนั้นว่าทางด้านรักชัยนาคสำริดชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ห้านี้ครับ
ครับก็เนี่ยครับเป็นสามแต้มแรกของรักชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับถือว่าล้ำค่าเป็นอย่างมากครับ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมคู่เอก